มันมีเซิร์ฟเดียวใช่ไหม
เซิร์ฟเดียวครับพี่วัด
โอเคเข้าเลยนะแล้วเจอที่ไหน
ได้
ไม่ต้องปิดหูก็ได้พี่
เฮ้ยเชียร์ดิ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 
วะโซโซเขาไหนวะโซ
ลงรีประจำ
มาเชิญชื่อทีม
พี่ พี่ตายอยู่ไหนพี่
อยากจะพี่ดำบอกไม่ต้องเดี่ยวจบนี้เอา เอส เอ็ม ดี ต่อ
หนึ่งใช่ปะ
เซิร์ฟไหน
เราเราแล้วเราแล้วเรา
เซิร์ฟอ่า
พี่
ไม่พี่โดม whatcity ไงพี่
เอาเทปมา
วัด training อ่ะพี่วัด training
ไม่ไม่รู้แล้วเราต้องเราเราคุยกันใน
ใช่เหรอ
ที เอส ตลอดป่ะหรือไม่
คุยใน ที เอส พี่คุยใน ที เอส ครับ
ใน ที เอส พี่
หรือว่าคือ story เลยเปิดไมค์คุยในเกมอะไรอย่างเงี้ย
กูบอกเลยเราโดนเละ
มันจะโอ้เสียงทำไมวะน้อง
ขึ้นเกา
โดนมันแค่ไปว่ะไปที่
ฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
แต่เขาขึ้นโกแล้วนะครับ
ไป
เฮ้ยอย่าพูดกันมั่วนะ ขอร้องเลยพี่ขอร้องเลยไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามา
ส รุปเจอกันที่ไหนจะได้
โดมหนึ่งโดมหนึ่งครับ
พี่โดมหนึ่งมันแคบไปว่ะ
โดมหนึ่งมาเลยมามารวมกันก่อนหน่อยเอาเอาตรงไหนเลือกเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้นะที่ไม่มีคนอ่ะ
หนามาไหมหนามาไหม
หนามาก็ได้
ไม่มีเนินนะพี่
ไม่ ไม่เดี๋ยวพวกพี่เฉินมาเขาก็นี่เดี๋ยวเขาก็เคลียร์โค้ด
มาไล่พวกกระจอกแบบไหน
วัด training
เอ้ยกูเล่นมีดนะเว้ยเล่น
อันนี้ที่นัวๆกันอยู่ในพวกเราใช่ไหม
แม่
ไม่มันอยู่ตรงต้องเข้าไปที่ไหน
เก่งไหม
ไม่มีอะไรอ่ะ
สุดโคตรตึงอ่ะสุดแม่งตึง
ซ้าย
ที พี ดับเบิลยู ครับพี่
พี่มันเก่งเลย
ตึงเฮียอะไรมันยังแพ้กูอยู่เลยมึงดูอ่ะมาเถอะมา
ไอ้เหี้ยมันแพ้กูแล้วมึงมาด่ากูอ่ะ
เดี๋ยวพี่กูตัดเส้นเอ็น
พี่ตอนเอาหน่อยพี่พี่ตอนเอาหน่อยพี่
กระจอก
สุดยอดเลยครับพี่ตอน
เฮ้ย
พี่ตอนเขาเก่งอ่ะ
ไม่เก่งหรอกแต่กูเย็ดหีแม่เพราะมึงเก่งกว่า
อ่าแค่นี้เรียนอ้าว
อะไรอ่ะอะไรออกมาเฮ้ยย่อออกมาย่อออกมาเขาจะเล่นกันมานี่มา
เฮ้ย
พี่
พี่ไปเรียนมาใหม่เหรอ
พี่ตอน
หลังอ่ะ
พี่ตอนโหดจังอะพี่
พี่ตอนตึงเกิน
นี่กลัวจริงแล้วมา
ไม่ต้องมารักเธอเธอจะหลอกกัน
น้องลบหน่อยน้อง
ฉันเอาไว้ดีค่ะ
ลบหน่อยลบหน่อยวิ่งดิวิ่งไปเฮ้ย
แค่นั้นแหละ
เก่งกว่าเมื่อวานอีกวะ
ไอ้สุดอย่างกากอ่ะ
อุ้ย
เจอพี่ตอสกู
โอ้โห
พี่ตอนพี่พี่เอาซอมบี้พี่จับกลับดูไว้พี่
เรียกเป็นเพื่อนเลยเวน
ศูนย์
พี่พี่ต๊อด
ไอ้โฟกมาไอ้โฟกมาไอ้โฟกมา
สวัสดีครับพี่ผม
มึงบอกกูกลับมึงชนะกูยัง
ต๊อดสู้ครับพี่
สู้ครับพี่สู้เขาครับ
ครับครับพี่พี่ต๊อด
เฮ้ยมึงน้องน้องหนีก่อนมันบูทมึงก็ดูมึง
เก่งว่ะ
มึงก็ดูดิว่า
แม่งยังเก่งว่ะไอ้ตอนโง่จัด
พี่อย่าว่าลูกพี่ผมเลยฮะ
ไอ้โฟกไอ้โฟกไอ้โฟกเคลียร์ดิโฟก
ได้
เฮ้ยสุดแม่งตึงจัดอ่ะ
มึงใช้โหมดตึงกับกูใช่ปะ
มือขวา
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดเปิดบทเรียนเลยครับวิญญาณแม่วิญญาณแม่
กูซ้ายน้อง
ได้เฮียเหลือที่เดียวเหมือนกันไม่ต้องแอคเหลือที่เดียว
เหลือแปดสิบนะ
น้องถ้ากูถ้ากูตายกูให้พวกมึงลุมด่าเลยแค่นั้นแหละ
ได้โอเค
ให้ใครใครตายใครตายใครแพ้ใครตายใครตายมึงด่าคนนั้นใครตายมึงด่าคนนั้น
อย่าดีกว่าพี่
เอาด่า
พี่ต๊อดอย่าพี่ต๊อด
ด่าได้ขนาดไหนวะเนี่ย
โอ้ย
ลุม
พูดเอา
ควายอ่ะ
ด่าดิด่าดิ
ด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าดีกว่าพี่อย่าดีกว่าครับพี่
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ไอ้ตานี้ถ้ากูแพ้มึงด่าเลยนะ
กูว่าไอ้เฮียโฟกเราด่ากูเปล่าเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
อย่าอย่าดีกว่าพี่
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
โอ้พี่ต๊อดโอ้ยโอ้พี่ต๊อด
เดี๋ยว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 ทำไมไม่มีใครด่ากูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกูแพ้นะเดี๋ยวมึงดู
ไม่ไม่ไม่เขาเขาไม่เลี้ยงไงครับพี่
เออเดี๋ยวชอบอ่ะพวกไม่เหลือนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูตั้งให้มึงเป็นแอดมินกลุ่มโฟก
ครับผม
พี่สู้ๆพี่เอาใหม่พี่
เอาเอาใหม่ครับพี่เอาใหม่เอาใหม่ครับพี่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคพี่อยากรู้เฉยพี่ให้มันแทงให้พี่อยากรู้มันด่าเอง
โอเคโอเคครับพี่โอเคครับพี่
ไม่ไม่ไม่ซุดเมื่อกี้กูกดนั่งไม่ได้
เอาเอาใหม่ครับพี่พี่ต๊อดพี่ต๊อด
กูกดแล้ว หน่วงจัดเลย
เออใช่อ้างไปพี่อ้างไป
อ้างพ่อมึงอ่ะไม่เหลือนหรอกกูชอบแบบนี้เฮีย โอ้ยเฮีย
พี่ต๊อดไม่เป็นไรพี่มันมันหน่วงใช่ไหมล่ะมันหน่วงมันหน่วง
ใช่ใช่
อยู่ในโดมแล้วยังหน่วงอีกอ่ะ
ก็มีแค่โฟกอะที่เข้าใจมึงอะพี่
ไอ้ฟกลูกแคนเก่ากูเนี่ย
Hey, wake up.
ลามลามลาม
เฮ้ยตายยังกูหรอก
โอ้โหโดนหมุนใส่
เขาตึงเลยอ่ะ
หัวเลยครับพี่
เขาตึงเลยอ่ะ
พี่ตอนแม่งตึงจริง
เออพี่
พี่ตอนแม่งของจริง
ของจริงของจริงพี่ต๊อด
โอเคน้อง
ตัวตึงตัวตึงเสียไม่ได้คนเนี้ย
ของจริงอะฮะ
อย่าให้คนอื่นว่าพี่เสียตลอดพี่ต๊อดสู้ไป
เฮ้ยบูเฮ้ยดูดู
ดิลำเด
เอ้ยพี่ไม่ไม่มันเป็นความฉลาดของเขาไงไม่พี่ต๊อดเป็น
เย้พี่ต๊อด
พูดไม่ได้ครับอันนี้มัน
แต่เก่งเลยพี่ต๊อดเก่งพี่เสียไม่ได้หรือเปล่าพี่
เก่ง
ไม่ได้มาเล่นเล่นโคตรเนี่ย
เก่งอ่ะพูดคนพูด
ไม่ได้มาเป็นช่วยช่วยว่ะนี่เสียไม่ได้หรือเสียตลอดครับนี่
พี่ต๊อด
อะไรอ่ะบูธอ่ะอะไรอ่ะ
เอาเอา
เออไม่เป็นไรพี่ต๊อดทำไมพี่ต๊อดพี่ต๊อดเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมไม่เป็นไรพี่ต๊อดเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม
มามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยให้เด็กมัน
ห้าม บูทห้ามบูทห้ามบูทมา
เอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ
ฟรีพ่อมึงอ่ะมา
พี่ต๊อดพี่ต๊อดแล้วพี่ต๊อดไม่ไปสี่สิบสี่สิบดูไว้หรอ
ต่อไปก็ชนะน้อง
มึงเป็นที่อะไรอ่ะเหรอเออหยอกหยอก
ไปพี่เขามากันแล้วไปพี่ไปเขามาแล้วเขามาแล้วเปิด
Sound resumed.
สนามม้าใช่ปะไปสนามม้า
มายังมายัง
สนามม้าไปพี่ตาพี่ตาไปสนามม้าเลย
อย่าเลือนนะน้องเดี๋ยวโดนแบนพี่ขอร้อง
โอเคครับ
เข้าทีมไปดิ
ผมจะดูครับพี่
ว่า
ว่าไงพี่
เล่นไหมนี่
เล่นดิ เล่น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 
ผมก็มา
โอ้ยพี่แต่คนเลี้ยง
แอคด้วย